การท่องเที่ยวหนองหานด้วยเรือพลังงานไฟฟ้าเนี่ย ถึงเวลาหรือยัง
อืม ท่านผู้ชมที่เคารพครับรายการลุยผ่านเลนวันนี้มีโอกาสดีที่จะนำเสนอประเด็นสร้างสรรค์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวและประเด็นอื่นๆนะครับ ตั้งแต่ผมเป็น local guide มานี่ก็จะครบสิบกว่าปีแล้วครับอันนี้ก็มีประเด็นว่าเวลาเราจะไปท่องเที่ยวในหนองหานเนี่ย เราจะต้อง อาศัยเรือแล้วก็อาศัยไกด์ท้องถิ่นแล้วก็อีกมากมายหลากหลายแต่ว่ามันก็มีประเด็นที่ว่าเราจะต้อง สร้างสรรค์พัฒนาบุคคลที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการขนส่งเรือโดยสารเหล่านี้ว่าทำยังไงจะพัฒนาให้พี่ๆเหล่านี้เนี่ยเขามีการบริการให้นักท่องเที่ยวที่ดีขึ้นกว่าเดิมให้ประทับใจกว่าเดิมแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายให้พี่ๆเขาเหล่านี้ทำยังไงเราก็และก็มีประเด็นอื่นๆอีกที่อยากจะขอให้พี่สันได้ช่วยนำเสนอเพื่อผู้ที่เกี่ยวข้องจะได้ดำเนินการให้บ้านเมืองเราเจริญครับเชิญครับ
ครับผมขอเริ่มต้นด้วย คำวาทกรรม เอาสั้นๆเลยนะว่าการท่องเที่ยวหนองหานด้วยเรือพลังงานไฟฟ้าเนี่ย ถึงเวลาหรือยัง
อืม
ทำไมผมต้องพูดคำนี้ขึ้นมา
อืม
ก็มีเหตุผลกับข้อมูลเนี่ยหลักๆอยู่สามประการ
อืม
ประการที่หนึ่งครับ ผมเคยถูกขอร้องจากแขกที่มาต่างบ้านต่างเมืองว่า
ครับ
ให้ลงไปบรรยายเรื่องหนองหานเนี่ย
อืม
ในหนองหานเลยให้ไปบรรยาย
ครับ
ปรากฏว่าผมก็ลงไปบรรยายมีไมโครโฟนด้วย
อืม
แต่เสียงเรือเนี่ยเขาเป็นเครื่องยนต์
<laughs> อืม
มีทั้งควันท่อไอเสียมีทั้งเสียงเครื่องยนต์หางยาว
อืม อืมอืม
โอ้ยผมขึ้นมาในคอแทบแตก
อ่าก็
นักท่องเที่ยวก็ต้องฝืนฟังผม
อืม
ตะโกนใส่ไมโครโฟน
อืม
แข่งกับเสียงเรือ
อืม
นี่คือปัญหาข้อที่หนึ่ง
อืม
แล้วก็ในข้อเดียวกันเนี่ย ถ้าจะให้เสียงเงียบเรือก็ต้องจอด
อืม
คราวนี้การจอดเรือเนี่ยเดี๋ยวก็จอดเดี๋ยวก็สตาร์ทเครื่องเดี๋ยวก็จอดมันทำให้การท่องเที่ยวเนี่ยชะงัก
มันก็ มันอ่า
มันไม่ต่อเนื่องเพราะปกติแล้วการพากทัวร์เนี่ยอย่างยกตัวอย่างว่าถ้าเราไป
อืม อืม
โดยสารรถหรือเรือเนี่ยเขา
อืม
ไกด์จะต้องพากไปเรื่อยๆ
อืมครับ
ว่าตรงนี้ถึงตรงนั้นตรงนั้น
ครับใช่
ไม่ใช่หยุดหยุดจอดจอด
อืม
นะประการที่สองครับ ณวันนี้เนี่ยเราคงปฏิเสธไม่ได้ว่าการพัฒนาเรื่องของพลังงานเนี่ยเราได้ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิตอล
อืม
รถยนต์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยไม่เคยมีใครพูดว่าเป็นรถไฟฟ้า
อืม
เดี๋ยวนี้ เด็กป หนึ่ง เขาก็รู้ว่ามีรถไฟฟ้าขาย
อืมครับ
เทคโนโลยีของพาหนะที่เป็นไฟฟ้าเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่เรื่องของแปลกประหลาดอีกแล้ว
อืม
อีกไม่นานท่านจะเห็นรถไฟฟ้าวิ่งเต็มบ้านเต็มเมือง
อืม
อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการพาหนะแม้กระทั่งรถบัสรถขนส่งต่อไปก็พัฒนาเป็นระบบไฟฟ้าซึ่งมันมีการพัฒนาต่อเนื่องอยู่แล้วเนี่ยอ่ะ ประการที่สองแล้วนะ
ครับผม
ประการที่สามครับ ถ้าเรือจะมาเป็นเรือไฟฟ้าเนี่ย มันจะได้ไหม
อืม
คราวนี้ถ้าถามตรงนี้ เราไปดูที่กรุงเทพครับ
อืม
กรุงเทพมหานครเนี่ยเขาก็มีเรือวิ่งในแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
เรือที่วิ่งในคลองแสนแสบ
อืม
เรือที่วิ่งในคลองของกทม
อืม
เขาก็เริ่มดัดแปลงเป็นเรือไฟฟ้าแล้ว
ครับผม
ก็แสดงว่าเทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ต่างประเทศ มาอยู่ที่ประเทศไทยแล้ว
มีแล้ว
มีแล้วครับเรือวิ่งในแม่น้ำเจ้าพระยา
อืม
ก็มีแล้ว
อืม
เรือวิ่งในคลองก็มีแล้ว แต่คราวนี้คำถามก็อยู่ที่ว่า ผู้ประกอบการของเราเนี่ยเขาก็ใช้เรือเครื่องยนต์อยู่
อืม เขาลงทุนไปเยอะ
เขาลงทุนไปแล้ว
อืม
เราจะเปลี่ยนเป็นเรือไฟฟ้าเนี่ย มันจะมีวิธีเปลี่ยนผ่านกันยังไง
อ่า
โดยให้เขาเนี่ยไม่สูญเสียอาชีพ
อืม
ไม่เสียโอกาส
อืม
อ่ะมันก็เป็นไปได้ครับว่า ทางรัฐบาลหรือทางสื่อทางราชการเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะมาตั้งเป็นโครงการศึกษาดูซิว่า
อืม
ถ้าเราจะดัดแปลง
เรือ
เรือที่เขาใช้อยู่แล้วเนี่ย
ให้เป็น
ให้เป็นเรือจากเครื่องยนต์
อืม
ให้เป็นเรือไฟฟ้า
ครับผม
เหมือนกับที่ผมดูใน YouTube ครับ
อืม
มีคนไทยเขาเอารถยนต์ที่เป็นรถน้ำมันเนี่ย
ครับ
ไปถอดเครื่องออก
อืม
แล้วก็เอาแบตเตอรี่ใส่เอาอุปกรณ์ใส่
อืม
ดัดแปลงให้เป็นรถไฟฟ้าเขาก็ทำกันมาแล้วนะ
ทำ ทำได้
เอาก็ทำมาแล้วเราไปดูใน YouTube
อืม อืม
ถ้าเกิดรถยนต์เนี่ยสามารถดัดแปลงจากรถที่ใช้น้ำมัน
อืม
มาเป็นรถไฟฟ้าเขาดัดแปลงได้
อืม
แล้วเรือนี่มันจะต่างกันตรงไหนครับ
ก็ก็
เอาก็เรือก็เอาเครื่องยนต์รถยนต์มาใช้อยู่แล้ว
ก็อันเดียวกัน
จริงๆแล้วเครื่องที่ใช้กับเรือเนี่ย
อืม
ไม่ใช่เครื่องเรือนะ
อืมเป็นรถยนต์
เป็นเครื่อง รถยนต์ที่เอามาใส่ในเรือ
อืม
ก็ไหนๆก็เป็นเครื่องยนต์แล้ว
อืม
รถยนต์ยังดัดแปลงได้
มันก็จะมันก็ต้องได้
ทำไมเรือจะดัดแปลงไม่ได้คราวนี้การดัดแปลงเหล่านี้เนี่ยแน่นอนครับมันก็ต้องมีต้นทุน
อืม ลงทุนลงทุนจะให้เขาลงทุนเพิ่มเหรอเขาก็เสียผลประโยชน์
อ่าลงเงินลงทุน เออตรงนี้เนี่ย ถ้าส่วนราชการเรามาคิดนะว่า
อืม
ไหนๆประเทศไทย
อืม
ก็ไปลงทุนเออสวัสดีครับเออไหนๆประเทศไทยก็ไป เซ็นสัญญากับองค์การสหประชาชาติที่บอกว่าเราเนี่ย
อืม
จะร่วมมือในการลดคาร์บอนไดออกไซด์
อืม
ลด carbon footprint ให้เหลือเป็นเลขศูนย์
ครับ
ภายในปี สองพันห้าสิบ แล้วเร็วๆนี้รัฐบาลไทยก็ไปประชุมกับเขาที่กรุงดูไบ
อืม
คอปยี่สิบแปดก็ไปลงน้ำไปตกลงอะไรกับเขาฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ก็น่าจะมีงบประมาณสักก้อนหนึ่งนะ
อืม
มาดัดแปลงให้เขาซะ
อืม
เพราะอะไร เพราะต่อไปเนี่ยรัฐบาลจะมีภาษีตัวใหม่ซึ่งผมพูดไว้เลยครับว่ามีแน่นอน
อืม อืม
เขาเรียกว่าภาษีคาร์บอน
อืม
เอออาจารย์คงนึกภาพไหมครับว่า เรามีแล้วภาษีเขาเรียกภาษีบาป
ครับผม
คนกินเหล้าสูบบุหรี่
เอ่อ อ่า
พวกเนี้ย
อ่า
จะต้องเสียภาษีแล้วก็รัฐบาลก็ตั้งกองทุนเอาภาษีเหล่านี้ไปพัฒนาเรื่องของสุขภาพอนามัย
อืม อ๋อ
ที่เรียกว่าอะไรสสส
ครับผม
ก็คือพูดง่ายๆว่าใครที่ใช้ ปล่อยก๊าซคาร์บอนมาก ต่อไปจะมีการเก็บภาษีคาร์บอน
อืม
เก็บภาษีสิ่งแวดล้อม
อืม
ก็เอากองทุนตัวนั้นเนี่ยมาสนับสนุนอันนี้
อ่า
ซึ่งเรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่เขายังทำมาแล้ว
เจ้าของเรือก็ไม่ต้องเสียเงินเพิ่ม
ไม่ต้องครับเพราะเอาเอาจากกองทุนตัวนี้
อ่า รัฐมาสนับสนุนให้ปรับปรุงเรือให้ดีกว่าเดิมด้วย
ครับ ครับ ครับ
อ่า
อ่า
มีแต่ได้กับได้ได้นี่
แล้ว ก็ดีก็ได้ก็ได้แล้ว ประการต่อไปครับถ้ามันเจริญขึ้นไปเรื่อยๆองค์การบริหารส่วนจังหวัด
อืม อืม
หรือส่วนราชการที่เป็นรัฐวิสาหกิจเนี่ย
ครับ
ก็สามารถที่จะใช้งบประมาณเนี่ยไปก่อสร้างเรือไฟฟ้าหรือไปซื้อสำเร็จรูปมา
อืม
แล้วก็ให้เอกชนเขาเช่า ให้ราษฎรที่เขาต้องการขับเรือไฟฟ้าเนี่ยให้เขาเช่า
อืม
ก็เหมือนเช่าซื้อรถยนต์เนี่ยนะ
ครับ
ก็ผ่อนส่งกันไป
อืม
โดยอัตราดอกเบี้ยต่ำเพราะถือว่าเป็นการทำอะไรที่ดีต่อสิ่งแวดล้อม
อืม
อ่ะคราวนี้ ก็มาถามว่าถ้าทำอย่างนี้ได้แล้วสมมุติว่าทำได้แล้วนะ
อ่าสมมติสมมติ
สิ่งที่จะตามมาทันทีเลยครับ
จะเกิดอะไรขึ้น
คนก็อยากจะมาเที่ยวหนองหานมากขึ้น
อืม
เพราะเราสามารถที่จะเอาระบบ จี พี เอส มาควบคุมการเดินเรือ
อืม
เราสามารถที่จะทำเรือให้มันดูสบายเสียงก็เงียบ
อืม อืม
กินข้าวกินปลาได้ ก็สามารถมาปรับแปลงธุรกิจครับ
อืม
ผมตั้งชื่อให้แล้วว่าสุระอุสุระอุทก Cruise and
อืม
Cuisine
ครับผม
ก็คือสามารถขายดินเนอร์ในเรือได้
อืม
คุณคุณก็ซื้อตั๋วมาฉะนั้นการท่องเที่ยวเนี่ยจะเปลี่ยนโฉมหน้าทันทีว่า
อืม
แทนที่จะนั่งเรือไปที่เกาะดอนสวรรค์ไปหาเลขเด็ด
อืม
ไปขอขมาลาโทษไปทางสายมูเสร็จแล้วก็นั่งเรือกลับ เขาจะอยู่ยาวขึ้นเพราะอะไร
อืม
ไปดูนก ไปกินข้าว
อืม
ไปดื่มเครื่องดื่มเย็นๆในเรือซึ่งสมัยก่อนทำไม่ได้เพราะว่าเสียงมันดังมาก
ครับผม
มันมีควันท่อไอเสียมันยุ่งยากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเรือเครื่องเนี่ยก็สามารถที่จะทำเป็นเหมือนเรือที่มีเสิร์ฟอาหารได้เสิร์ฟเครื่องดื่มได้แล้วผมก็ตั้งชื่อให้แล้วครับว่าสุระอุทกครูซ
อืม อืม
พญาสุระอุทกเนี่ย ท่านเสียชีวิตในหนองหาน
ครับผม
มี story มีตำนานที่เกี่ยวกับท่าน
อืม
ก็เอาตำนานอันเนี้ยมาตั้งชื่อเรือว่าสุระอุทกครูซ
อืม
ถ้ามีเรือลำที่หนึ่งก็เป็นสุระอุทกครูซหนึ่ง
ครับ ครับผม
สองสามไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการเปิดศักราชการท่องเที่ยวเชิง
อืม
อะไรครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ครับผม
ถ้าถ้าเราไม่รีบทำนะเกิดสมมุติว่าจังหวัดอื่นๆเช่นที่เขามีอะไร
บึงบรเพชร
บึงบรเพชร
อืม
บึงนั่นบึงนี่เกิดเขาทำก่อนแล้วสกลนครไม่ทำเนี่ย
อืม อ่า
เราตกขบวนนะ
อ่า
เราดูอย่างนี้ครับ หลายคนมาถามกับผมว่าทำยังไงนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาไม่ยอมนอนสกลนคร ลงรถลงเครื่องบินลงอะไรมาปุ๊บมาทำบุญที่วัดพระธาตุเชิงชุม
แล้วก็ไป
ซื้อกระเบื้อง ห้าร้อยบาท สองพัน บาทพันบาทเสร็จแล้วก็ไปแล้ว
อืม
นะไปนอนนครพนม
เขาไม่ยอมนอนอยู่นี่
การที่จะให้เขานอนได้เนี่ยมันต้องมีกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่อง
อืม
อ่าสมมติว่าเรือเนี่ยไปดูตะวันรอน
ครับผม
ไปดูพระจันทร์ขึ้น
อืม
ทะเลสาบหนองหานเนี่ยเป็นสุริยันจันทรา
ครับ
ไปดูพระอาทิตย์ตกดินไปดูพระจันทร์ขึ้นแล้วก็กินเครื่องดื่ม
อืม
กินอาหารเย็นๆอ้าวตกค่ำมาเขาจะไปไหนล่ะครับ
อืม เขาก็ต้องนอนพัก <chuckles>
เขาก็ต้องนอน แล้วเราก็ต้องหากิจกรรมให้เขาอีกว่ามีถนนคนเดินในยามค่ำคืนไหม
อืม อื ม
มีนวดแผนไทยบริการไหมมีให้เขาไปพักผ่อนตรงนู้นตรงนี้อันนั้นก็เป็นหน้าที่ของเอกชนที่เขาจะต่อยอดไป
อืม การจัดการทัวร์ไป
เช้าขึ้นเนี่ยเขาจะมาลงเรือไปดูตะวันขึ้นอีกก็ได้
อืม
หรือเขาจะไปทำอะไรอีกมันเป็นการท่องเที่ยวที่มีเส้นทาง ให้เขาเนี่ยได้ไปทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่องได้ครับ
อืม ถ้าเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆเรือแบบนั้นก็รับไปหลายๆคนได้ถ้าเป็นกรุ๊ปเล็กเราก็ใช้เรือที่หางที่เราจะเปลี่ยนเป็นเครื่องไฟฟ้าเนี่ยแหละมันก็ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายมันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ ผมผมคิดก้าวหน้าไปถึงขั้นนี้เลยนะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเรือปัจจุบันเนี่ยถูกเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าหมดแล้ว
อืม
นะก็อันนั้นก็อยู่ตัวไป
ครับ
แต่ถ้าเราจะทำใหม่เนี่ย ผมคิดถึงอย่างนี้เลยนะ
ทำไง
ท่านเคยเห็นเออ Star Wars ไหม
อ่า
เรือไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถมารวมตัวกันได้เหมือนยานอวกาศ
อืม
ถ้าสมมติว่ามีนักท่องเที่ยวสัก สิบคน
อือฮึ
ผมก็เอา ตัวเล็กมา ถ้าสมมตินักท่องเที่ยวเพิ่มเป็นยี่สิบคน ผมก็เอาอีกตัวหนึ่งมาต่อ
อืม
แต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีต่อกันเหมือนตู้รถไฟ
อ๋อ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 
แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยก็มีแบตเตอรี่ของตัวเอง
อ๋อ <chuckles> อ่า
มีมอเตอร์เองแต่ว่าเวลาต่อแล้วเนี่ยตัวควบคุมเนี่ยมันอยู่ที่หัว
ขับเคลื่อน
คือทุกตัวเนี่ยก็จะมีหัวหมดก็เหมือนรถไฟ
อืม อืม ก็ไปด้วยกัน
พอต่อไปปุ๊บเนี่ย ก็ให้เราควบคุมทางนี้ จี พี เอสคุม
อืม อืม
นักท่องเที่ยวมากกว่านั้นก็ต่อได้อีกนะ
อืม
ซึ่งเราก็จะมีการออกแบบให้มันก็เหมือนกับเลโก้ต่อจิ๊กซอว์เหมือนกับหุ่นยนต์มาต่อตัว
อ๋อ ไอ้
มันต้องพัฒนาไปถึงขั้นนั้นอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง
อืม
เรากำลังก้าวสู่ยุคดิจิตอล
อืม
เรากำลังอยู่ในยุคที่
อืม
วิศวกรรมเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ของแปลกประหลาดอีกแล้ว
อืมครับ
เราจะไปย่ำอยู่กับที่ได้ยังไงครับ
ครับยังไงก็อั้นไม่อยู่หรอกครับเรื่องเทคโนโลยีอะงั้นเราก็รีบทำก่อนซะแล้วเราก็จะได้ไป เอ่อฟัง ตำนานนะเรื่องเล่าในหนองหานเรื่องผาแดงนางไอเรื่องฟานดอนหรือนิทานอะไรก็ว่ากันขึ้นมาแล้วเราก็จะไปชมเกาะดอนต่างๆซึ่งมีเดี๋ยวนี้มีนกโอ้ยสวยงามมากนกจากไซบีเรียยังมาอาศัยอยู่สกลนครเลยเดี๋ยวนี้นะเราก็จะได้สิ่งแวดล้อมที่ดีแล้วนักท่องเที่ยวจากต่างชาติ
ครับ
หรือต่างต่างจังหวัดมาเราก็มาชมหนองหานไม่แน่เนาะต่อไปนี่ถ้าเกาะดอนต่างๆเปิดโอกาสให้มีการทำที่พักเนาะ
ครับ
เราทำที่พักกางเต็นท์ไหมหรือจะมีถึงระดับว่าจะโอ้อนุญาตให้มีการประมูลเพื่อที่จะทำธุรกิจอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้อันนี้ก็คิดล่วงหน้าไปก่อนส่วนได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่แต่สิ่งที่ผมคาดหวัง เพราะว่าสกลนครได้ประกาศตัวไปหลายครั้งแล้ว
อืม
ว่าจะเป็นบ้านเมืองน่าอยู่
ครับผม
เป็นเมืองที่โลคาร์บอนเป็นเมืองที่มีสิ่งแวดล้อมดี
อืม
สิ่งที่เรากำลังคุยกันและนำเสนอเนี่ย
อืม
เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะผลักดันให้เมืองนี้เป็นเมืองน่าอยู่
อืม
เห็นไหมครับว่า
อืม
เอ่อเรามีมหาวิทยาลัยถึงสามแห่ง
อืม
แล้วแต่ละมหาวิทยาลัยมีคณะที่เกี่ยวกับช่าง ยกตัวอย่างมราชภัฏก็มีคณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม
อ่า
มเกษตรก็มีคณะวิศวกรรม
ก็มีเหมือนกัน อ่าราชมงคล
มราชมงคลก็มีคณะที่เกี่ยวข้องกับจักรกล
อ่า
ก็เรามีมหาวิทยาลัยมีอาจารย์ระดับด็อกเตอร์ professor จบวิศวะจบอิเล็กทรอนิกส์ท่านเหล่านี้มากมาย ก็น่าจะมารวมตัวกันดูซิว่าเราจะมีการออกแบบเรือไฟฟ้าอย่างไรจะมีการทำตั้งอู่สำหรับบำรุงรักษา
อืม อืมใช่
จะติดตั้งโซลาร์เซลล์ในการชาร์จแบตเตอรี่แบบไหน
อืม ครับ
เห็นไหมครับว่าเราสามารถใช้องค์ความรู้เหล่านี้เนี่ยมาทำให้ก่อเกิดประโยชน์กับบ้านเมืองได้ครับ
ถ้าหากเรา ใช้โซล่า แสงอาทิตย์มาประกอบมันน่าจะเป็นไปได้เหมือนกันเนาะ
อ่ะมันเป็นการช่วยกันอย่างนี้ครับ เอ่อโซล่าเนี่ยอาจจะ ได้ส่วนหนึ่งแต่เราสามารถมาเป็นไฮบริด
อืม
เขาเรียกโซล่ากับกับ เอ ซี
อืม
คือโซล่าเนี่ยอาจจะใช้สำหรับเป็นอุปกรณ์เสริมในเรือหรือเป็นตัวสำรองได้เหมือนกับที่เดี๋ยวนี้มีรถยนต์หลายรุ่นแล้วเขาเป็น
อืม อืม
solar roof
ครับ
แต่การชาร์จแบตโดยตรงเนี่ย เอ ซี มันยังแรงกว่า
อืม
แต่ถ้าต่อไปในข้างหน้าเนี่ยถ้าโซลาร์เซลล์มันมีประสิทธิภาพสูงขึ้นไปเรื่อยๆเราก็จะพึ่งพา เอ ซี น้อยลงเรื่อยๆ ซึ่งมีความเป็นไปได้ครับ
อืม ครับผม
เช่นอย่างสมมติว่า อย่างยานอวกาศที่เขาอยู่ข้างบนเนี่ยเขาไม่ได้ไปชาร์จ เอ ซี ที่ไหนนะเขาใช้โซล่า
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออเฮลิคอปเตอร์ที่บินอยู่บนดาวอังคาร นกวันนี้เนี่ย
ทุกวันเนี้ย
นะเขาใช้โซล่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ฉะนั้น เทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยเขาก้าวหน้าเป็นรายวันอยู่แล้ว
อืม
ก้าวหน้าเป็นรายเดือนรายวัน
อืมครับผม
เราก็สามารถพัฒนาสิ่งเหล่านี้ให้ก้าวหน้าไปได้สมกับเราเป็นยุคดิจิตอลครับ
อืม ครับผมท่านผู้ชมครับมีอีกหลายประเด็นที่เราจะต้องมาพัฒนาการท่องเที่ยวของสกลนครเพราะว่าไม่ไม่มีวิธีการใดอีกแล้วล่ะที่จะหาเงินเข้ากระเป๋าได้ไวเท่ากับการท่องเที่ยวเพราะทุกสิ่งทุกอย่างธรรมชาติมีให้แล้ว คนยุคโบราณพันปีที่แล้วเขาก็สร้างไว้ให้ หนองหานก็มีอยู่แล้วภูพานก็มีอยู่แล้วฉะนั้นถ้าเราจะมาเที่ยวเราเพียงแต่หยิบของเหล่านี้มายกระดับการบริการให้ดีขึ้นส่วนคนที่เขามีเรืออยู่แล้ว รัฐบาลก็หางบประมาณมาสนับสนุนอย่าให้เขาเดือดร้อน แล้วก็มีการเมนเทนแนนซ์ต่างๆเหล่านี้มีแต่จะเป็นประโยชน์ให้กับทั้งผู้
ครับ
ใช้บริการผู้ให้บริการแล้วก็ชื่อเสียงของจังหวัดก็จะเป็นจังหวัดที่นำร่องไปก่อนนั้นการท่องเที่ยวนี่ถ้าหากว่ามีนักท่องเที่ยวมาจากต่างประเทศ จากต่างจังหวัดเขาก็จะได้ประทับใจ ก็จะกลายเป็นจังหวัดที่เมืองน่าอยู่นะครับ
เมืองน่าอยู่ เอ่อเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและนี่คือหนึ่งในตัวชี้วัดครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับรายการลุยผ่านเลนเห็นจะต้องนำเสนอประเด็นในการพัฒนาการท่องเที่ยวของสกลนครในหนองหานไว้แต่เพียงแค่นี้หากมีประเด็นใดที่ท่านผู้ชมอยากจะนำเสนอในสิ่งที่เรายังคิดไม่ถึงท่านผู้ชมเสนอมาได้เลยนะครับเราจะรับฟังความคิดเห็นนั้นและขณะเดียวกัน เรื่องที่เรานำเสนอนี้เมื่อมีผู้มีอำนาจวาสนาบารมีผู้ที่กุมนโยบายอยู่เขาเห็นเขาก็จะได้พัฒนาและก็หางบประมาณมาสนับสนุนบ้านเมืองเราก็เจริญไปด้วยกันแล้วก็มีความสุขด้วยสำหรับวันนี้รายการลุยผ่านเลนเห็นจะลาท่านไปแต่เพียงแค่นี้พบกันใหม่ในทริปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดี
ครับสวัสดีครับ